ทักทายสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ กับวันนี้ก็พากันมาหาเห็ดครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก ตกขอนแจงยังเปียกๆอยู่เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้เห็ดไหมครับ คลิปที่ผ่านมาก็ไม่ได้เห็ด ได้ 2-3 ดอก เดี๋ยววันนี้ก็ไปลุ้นกันใหม่ วันนี้มากัน3คนครับ มากับแม่ดวง ทีมงาน
โอ้ยมีใครมาหามาถูกหมดเลยดู
ค่อยลงมา หาดีๆ
เจอแล้ว
ข้างหลังด้วย
ดอกกำลังงาม
แล้วมีเกลือมานี่แหละฉันลมตกใจ แม่ฉันอยู่นี่เวทมูนเขาหน่อย คอยดูคอยดู ก็ได้เขาเล่าเขาไปอย่างไวเลย
แตก
ดอกหวาน สวยงามมากครับ ดอกไม้
เจอเฮ็ดไหม เข้ามาตรง
วันนี้ไม่ค่อยได้เฮ็ดครับ คงจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ชาวบ้านเข้ามาหาส่องกลางคืนกัน ตกไม่ป่า ครับเก็บยอดแต้ว แต้วแดงแต้วส้ม
แดงแดงส้ม
วันนี้ไม่ค่อยได้เฮ็ดก็เลย เห็นแต้วเห็นผักอะไรก็เก็บ ไปพอไม่เสียเที่ยว
แดงแดง แดงแดง
เดี๋ยวเก็บยอดแต้วก่อน แม่ดองเรียก เก็บยอดแต้วเอาไปจิ้มลาบ ลาบปลาแซ่บๆครับ
พอไหม
นี่ ดอกไม้อะไรเนี่ย ดอกเอี้ยงปลาครับ เนี่ย ดอกเอี้ยงปลา สวยงามดีครับ ไหนดู
ได้แค่นี้พอได้กินอยู่แบบ
ได้พอได้แกง ได้ถ้วยหนึ่ง เก็บผักแต้วนะไป
รักเตียว ได้กิน
หาสลิดต่อ
มาเก็บกระลิโต
ครับตอนนี้ก็จะไปหาเก็บหน่วยสลิดกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ทางสุดยอดเลย ต้องตัดไม้ไปเกาะ เดินเลาะๆไปดูครับ อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นชั้นสองละ มีไหม
นี่เป็นยังไง
แม่แกว่ามี
เป็นยังไง ที่ผมเก็บนี่ ไงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เยอะ
เห็นไหม
ไหนโอ้นี่นะ
ใช่เนี่ยเออนะ สองหวยเนี่ย
โอ้นี่ไง
นะ อืม ที่เครือมันเป็น
นู่นเครือไตขึ้นไปบนยอด
มีเรื่องหยอดมีไหมเดี๋ยวดึงไป
แค่นี้หัวกระช่องกระช่อง เนี่ยรอหนึ่งมันก็ตัวไป
ดึงออกมา
นี่ไง นี่เป็นไง
ไม่มีแล้ว
หาวิธีนี้
ไม่ทำ
ได้สองสามลูกแล้วครับ
ใหญ่เลย โอ้ย
ดาวเป็นหมด
อ้วนอะไรกันมาอ้วนเท่านี้แล้ว
อ่ะ
นะ
นี่ชุดบวชเลยเดี๋ยวนี้นะ
นี
หลาย่เฮ็ดเลยดี
เอาไปรวมกับเห็ดขอบไข่
อันนี้อร่อยกว่ายิ่งเนี่ยจะบอกพัดกันอยู่ ก่อนฉันเอาตรงไอ้กัวไม้ลวกข้างบ้าน
จะได้ฮิตพบไทยบ้าง
โอ้นี่ไง
เนี่ย ทางนี้ แล้วก็ไปแบ่งกัน ดอกใหญ่สะอ่อนเราค่อยเก็บ
ดอกมันแข็ง
นะ ดอกถ้าดอกเรื่อยๆไม่เอาดอกแข็งดีเนี่ย
ตรงที่แข็งสร้างมันเละ
เดินหาต้นสลิดกันครับ เมื่อกี้เก็บเห็ดขตอก ได้หน่อยหนึ่ง ไม่รู้แม่ดองไปทางไหนครับ สงสัยจะเข้าไปในป่านู่น นู่น เสียงอยู่ด้านนู่น ไอ้ยะ ครับ วันนี้ก็คงจะจบประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับทีมงานทศพลคนภูเขาโดยเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ